ดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาแซ่บๆนำบ่าวนี้ ผ้าแซ่บผ้ามวน Channel คือเก่าครับมื้อนี้ผมในเมนู ของแซ่บครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่จีนูนใส่ไข่มดแดงใส่ผักหวานตาผักหวานป่าครับพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลรวมมิตรครับพี่น้องมาพี่น้องแซ่บๆครับเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย คุณครับอาหารตามฤดูกาลรวมมิตรครับ จีนูนไข่มดแดง ยอดผักหวานครับพี่น้องครับ แกงใส่แล้วก็เห็ดครับพี่น้องมาก่อนสิกิน จวดจังหน่อยเนี่ยพี่น้อง จวดมันก็แซ่บเนาะอาหารตามฤดูกาลอาหารอีสานบ้านเฮาแหละพี่น้อง มา อืม อ่า แซ่บคือเก่า มา พี่น้อง แกม ผัก โปกินิกครับโปเกนิก เนาะพี่น้องผัก ปลอดสารพิษครับ มาพี่น้องบ่ว่ายังไรล่ะน้ำลายแตกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยหยอดผักหวานครับ ไข่มดแดง จีนูนครับ รวมมิตร อืม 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 ครับพี่น้อง จีนูนครับ อืม สดหอนๆนะครับพี่น้อง อืม อืม มามาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ ข้างกอกข้างไกลเด้อเมืองนอก เมืองหน้านะครับเนาะไปไปอยู่ไกลอยู่ไกล บ่ได้กินอาหารตามอีสาน อาหารอีสานบ้านเฮาตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ จีนูนไข่มดแดงเนาะครับเนาะ ยอดผักหวาน มาแซ่บๆกับเบานี่ ผ้าแซ่บผ้ามวล Channel ครับพี่น้อง อืม มื้อนี้ ได้แม่บ้านมากินน้ำเนาะครับพี่น้อง ของแซ่บ เพิ่นก็เลยมานั่งนำมื้อนี้ เพิ่นก็บ่เคยกินด้วยกัน โดนๆกินเทื่อนึงมา แซ่บๆเหมือนกันครับ อืม อืม สุดยอดพี่น้อง โอ้ย แกงรวมมิตร อาหารตามฤดูกาลครับหย่อนผักหวานเมี่ยงจีนูนไข่มดแดง ใส่หน่อไม้ครับ แซ่บแซ่บ อืม จีนูน อืม แมงจีนูนพี่น้อง มา พี่น้อง แซ่บๆครับ อืม ไข่มดแดง โอ้แซ่บคักพี่น้อง ลองมึงนะครับพี่น้องรวมมิตรอาหารตามฤดูกาลครับโอ้ยแกงหน่อไม้ใส่จีนูนใส่ ไข่มดแดงใส่ยอดผักหวานครับ แซ่บจนว่าอยากว่างซ้อนครับพี่น้องเบิ่ง อืม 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 สูตรน้ำเขาสุดยอดเลยครับ อืม มโนราเพิ่นบ่ปากเลยครับแซ่บหลาย แต่เก่าก็บ่เว้าอยู่แล้วครับมาพ้อแกงหน่อไม้ ใส่ของตามฤดูกาลแห้งบ่ปากแห้งครับ อืม อืม มามาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ โอ้ย โอ้ไข่มัน แดงมันจะ ไข่ยังไงครับพี่น้อง นี่ครับ เออ เบิ่งครับ อืม สุดยอดครับ ผู้ใดส้มคลิปนี้ก็ให้มันมันยังๆปังๆสู่ขู่สู่คนนะครับพี่น้อง ฝากเบานี้ผ้าแสบผ้ามวล Channel ไว้ในดวงใจเด้อครับ เบานี้สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ เบานี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ